โอม โอ ละนอ เพิ่นเวินเอ้ยจะมาเพิ่นเวินจะมาหงลอยมาจะมากาลอยเซินมันละเซินแต่เงาอยู่หลวง ควง โอ้ยละนอ นวลนวล เอ้ย อาเพิ่นว่าคนเอ้ยคนหัวม่อนกินเขาท่านผู้ใดน้อเว้าตั้งชื่อว่าคนหน้ากะสีม่นม่นหู้ดังสวอแล้วมันผู้ใดนอจ้อปากจ้อหูเฮ็ดให้มันมีหูลัดกันสองข้างแล้วเอาเห็ดกระด้างมาข้างใส่เป็นหูสร้างตามาให้ดูผ้าให้เห็นหุงคิ้วกะเฮ็ดให้โกงขนโกงออกมาให้มีแขนมีขาผ้าให้เฮายางองค์ประกอบต่างๆครบ32หัวกะมีกะหมองหนังหุ่มกะโหลกผู้ลังคนหัวโอกหัวหลานหัวใสผู้ลังคนพ่อไข่หัวดำงามยิง อันมีครบเหมือนทุกสิ่งเอิกกะให้มีนมเฮ็ดหน้าทางดังคมข้อกลมสมส่วนปากมีให้เบามวนชวนทรงภาษาให้ได้เจรจาเอิ้นว่าความเบาเงืดอีหลี เงืดอันนี้
เงืดหยังเลย
เงืดเฮ็ดแอวมาไว้ทางให้เจ้า เอิ้นหัวเนาเป็นโม่มแล้วจ้อหู้กลมๆผันเอิ้นว่าหู้ดาก เว้าละนักกระเดียมปากจากหู้ดากหูหีผันเอิ้นว่าสตรีนางชะนีเพศแม่ อันวันที่เจแดน่ะเพิ่นเอิ้นว่าจ้อย ไงขึ้นมาเพิ่นเอาขนมาห้อยง้อหลองของเลงแข็งปานว่ากาตายแรงแต่งใจเป็นหมอยเอากระดองมาง่อยหำดำหำเหล่ว่ามันปูดจีนแก่ หอยอยู่เป็นพ่วงยกหัวคืองูส่วงให้คนท่วงว่าเพศผู้สร้างมาให้เป็นผู้ผู้ยิ่งผู้ใจมีทั้งเกิดทั้งตายมากไม่หลายเผ่าฟังตั้งแต่เฒ่าเก่าเพิ่นเราต่อกันมามันเป็นปริศนาปัญหาโลกแตกผู้สั่งคนที่แหลกจักฟ้าเป็นไผมันละค่าหัวใจไผหูบอกแน่